เราจะได้รู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ อ้าว
หกแล้วค่ะ
น้องปุ๊เราสองคนยังเป็นเด็กอยู่จ้า
ใช่
นี่
น้องปู่จ้า
ค่ะ แล้วก็นี่ร้านของปุ๊เองเพื่อนเราเองนี่สัญลักษณ์ของน้องปุ๊เป็นยักษ์เขียว อ่ะเดี๋ยวเราเดินเข้ามาในร้านนิดนึงนะแป๊บนึงนะ โอเค เพื่อนเราเองเขาชอบมากเลย มาอยู่ตรงนี้กี่ปีแล้วจ้า
ปีที่หกแล้วจ้า
ปีที่หกแล้วเหรอ
จ้า
อ๋อสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบทำอาหารเหรอคะ
ค่ะ
อันนี้เราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว
สมัยเรียนหนังสือด้วยกัน
ใช่ค่ะทำอาหารอร่อยมากจนเราติดใจเลย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ นี่เราพาครอบครัวเรามา
มีโอกาสมาเที่ยวนะคะ
ได้ค่ะ
มาแอวเหนือนะเจ้า แอวเชียงดาวนะเจ้า
นี่ร้านเขาเองค่ะ อุ้ยนี่มีเค้กเดี๋ยวเราโฆษณาเค้กให้นะ นี่ร้านเขาค่ะ ก็ทำลูกสาวใช่ไหมคะ
จ้ะ
ลูกสาวทำเองใช่ไหมคะ
จ้ะลูกสาว
โอเค เนี่ยลูกสาว ลูกสาวของเพื่อนเขาทำเองน่าทานนะคะ นี่ดูน่าทานมากเลยเห็นไหมคะ เค้กสตรอเบอรี่แยมแยมอ่านี่คือแยมราสเบอรี่ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นอ่าบานอฟฟี่บราบราวนี่ ตัวเองอันนี้เป็นอะไรอ่ะรู้ไหม
อ่า
ริมสุดเนี่ยยังไม่ได้เขียนชื่อเลย
อ๋อ
จำได้ปะ
ต้องถามเสี่ยวหมิงนะเสี่ยวหมิงเป็นคนทำ
อ๋อเหรอเซี่ยวหมิงคือลูกสาวเขา อันนี้เค้กช็อกโกแลต ส่วนอันนี้เป็นเค้กบลูเบอรี่ อันนี้เป็นวานิลาชีสเค้ก อันนี้เป็นเค้กกล้วยหอมอบชีส
หมิงหมายถึงอ่าเสี่ยวนี่หมายถึงพระจันทร์เหมียวหมิงหมายถึง
อ๋อ พระจันทร์
เหล็กที่แข็งแกร่งไง
อ๋อค่ะ ลูกสาวเขาใช้ชื่อว่าเซี่ยวหมิงเหรอคะ
เสี่ยวหมิง
ทำไมใช้ชื่อจีนนะคะ
ไหม ก็ปู่เขาเป็นคนตั้ง
อ๋อ คุณปู
หมายหมายถึง่ว่าเหล็กที่แข็งแกร่ง
อ๋อเซี่ยวหมิง
จากเสี่ยวหมิง
คือเหล็กที่แข็ง
หมิงหมายถึงเหล็กเสี่ยวหมายถึงพระจันทร์
อ๋อ ไม่ใช่เยื่อเยื่อเลี่ยงเหรอเยื่อเลี่ยงอะเยื่อแปลว่า
ไม่ใช่
<coughs> อันนี้อีกคำหนึ่งใช่ไหมคะอ๋อ
อีกคำหนึ่งค่ะ
อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ อร่อยทุกอย่างเลยเนี่ยไม่ได้ทานอะไรเลยเนี่ยเฮ้ยอร่อยไหมคะ นี่ทานอะไรคะ ทานอะไรคะหนูทานอะไรเอ่ย หนูทานอะไรอ้ายทานข้าวเหรอ อืม โอเคนะ <coughs> วันนี้เราก็แค่นี้แหละเอ้ยมีคนเข้ามาด้วยคนละขอบคุณมากเลย โอเค
สวัสดีจ้า
จ้า สวัสดีจ้าแค่นี้แค่นี้กันนะคะ
โอเค จ้า
ขอบคุณนะคะ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณไหม ค่ะ เชิญเชิญมาเชิญมาพิกัดพิกัดอยู่แถวไหนนะ
อ๋อพิกัดอยู่ใกล้ศาลแขวงเชียงดาวจ้ะ
ค่ะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
จ้ะ อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่มาแอวเหนือได้เจ้า
อ๋อ
เจ้าของร้านใจดีเจ้า
ค่ะ ใจดีมาก confirm <laughs> โอเคแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าว <laughs>